สวัสดีค่ะ ปู่กับย่าน้องอริสค่ะ วันนี้ย่าจะพาทำเผือกฉาบหวานกันนะคะ ก่อนทำเรามาทำน้ำเชื่อมไว้รอเลยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของน้ำเชื่อมของเราก็จะมี 1 แบะแซ นะคะ แล้วก็ 2 น้ำตาลทรายขาวค่ะ 3 น้ำเปล่า 4 ใบเตย เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ 5 เกลือเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำด้วยไฟกลางนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใส่ใบเตยตามความชอบนะคะ ใครชอบใบเตยเยอะๆก็ใส่เพิ่มความหอมได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย รอให้น้ำเดือดสักครู่ เพื่อให้ในน้ำใบเตยออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ตามไปด้วยแบะแซค่ะ แบะแซลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนเลยนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันดีค่ะ คนนะคะ ถ้าไม่คนแล้วแบะแซเขาจะติดก้นหม้อนะคะ จะเหม็นไหม้ได้นะคะ คนนะคะ ค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เอาแค่ละลายนะคะ หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ตักใบเตยออกเลยนะคะ ตักใบเตยทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟนะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ตักใบเตยออกให้หมดนะคะ ตักตอนที่เราปิดไฟใหม่ๆเนี่ยค่ะจะสะดวก เพราะว่าถ้าปล่อยให้เย็นแล้วน้ำตาลจะเหนียว ใบเตยมันก็จะติดน้ำตาลเนาะ มันก็จะตักออกยาก มันจะเหนืดนะคะ ในระหว่างที่รอให้น้ำเชื่อมเราเย็นนะคะ เราก็จะมาจัดการฝานเผือกของเราค่ะ เผือกที่เราจะนำมาฝานเปลือกต้องล้างน้ำออกก่อนนะคะ ให้สะอาดเลย เอาพวกดินหรือสิ่งสกปรกออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดหัวตัดท้ายออก เราก็จะมาฝานกันค่ะ เราล้างน้ำให้สะอาดก็เพื่อว่าเวลาเรา เอามาฝานอย่างนี้เราไม่ต้องนำไปกลับไปล้างน้ำอีกนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ยางของเผือกออกมาทำให้มันคันมือได้นะคะ ถ้ามีถุงมือก็สวมถุงมือได้ค่ะ ฝานออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เศษฝุ่นเศษ ดินที่เราล้างออก ถ้าเราล้างออกหมดแล้วมันจะไม่มีเศษฝุ่นเศษดินนะคะ มันจะเป็นแค่เปลือกดำๆของเขา เราก็แค่เอามือปัดปัดออกมันก็ออกแล้วค่ะ ถ้าเราล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเอาพวกเศษดินออกให้สะอาด อย่างนี้เราก็ไม่ต้องล้างอีกนะคะ จากนั้นเราก็มาผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งเลยเพราะว่าเผือกหอมเรามันจะหัวใหญ่ เพราะว่าเราไม่มีที่ฝานเนาะ เราก็จะ ใช้มีดสองคมฝานนะคะ ก็ผ่าครึ่งออกแล้วก็มาแบ่งครึ่งอีกนะคะ มันจะง่ายในเวลาเราฝานใช้มีดสองคมเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้มีดสองคมฝาน แผ่นเผือกที่เราฝานมันก็จะมีความเสมอกันสม่ำเสมอไม่หนาไม่บางเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ แผ่นพอดีอย่างนี้นะคะ ถ้าแผ่นบางแบบนี้ก็จะ ทอดสุกเร็วสุกง่ายนะคะ ถ้าหนามันก็จะทอดยาก ตั้งกระทะเลยค่ะ ฝานเสร็จแล้วเนาะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนะคะ ตอนนี้ย่าก็จะใส่น้ำมันปาล์มเนาะ 2 ถุงนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่น้ำมันเยอะ เวลาทอดเราก็จะได้ทอดง่าย เผือกเราก็จะได้ฟู แผ่นสวยนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเผือก ใครจะใส่ใบเตยก่อนก็ได้นะคะ หรือจะใส่ตอนเผือกเราเริ่มกรอบแล้วค่อยใส่ใบเตยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ทอดไปนะคะ ใส่เผือกจะใส่เยอะนะคะ ให้ดูน้ำมันเราด้วย ให้ใส่กับพอดีกับน้ำมัน ถ้าใส่แน่นเกินไปแผ่นเผือกของเราก็จะ ไม่ฟูไม่กรอบนะคะ เพราะว่าแผ่นเขาเบียดกันเนาะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ คนให้ทั่วนะคะ เพื่อว่า แผ่นเผือกของเราจะได้ไม่ติดกันจ้ะ เกลี่ยออกนะคะ อันไหนที่มันติดกันเราก็ค่อยๆ ใช้ตะแกรงค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเขาออกจากกันนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนสังเกตได้ว่าเผือกเราเริ่มกรอบแบบนี้ค่ะ เริ่มสุก เริ่มจะไม่มีฟองอากาศแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ สังเกตถ้าไม่มีฟองอากาศแล้วเราก็ตักขึ้นได้นะคะ ถ้าทอดนานไปกว่านี้เผือกเราอาจจะไหม้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันนิ่งแบบนี้แล้วเนาะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เขย่าเขย่าให้น้ำมันสะเด็ดออก แล้วก็ตักเศษใบเตยเศษ อะไรออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตักออกไม่หมด มันจะทำให้น้ำมันของเรา ไหม้เหม็นไหม้นะคะ จะไม่อร่อย ค่ะ หลังจากเราทอดเสร็จแล้วเนาะ เราก็ทำการฉาบค่ะ เตรียมน้ำเชื่อมที่เราทำเอาไว้เนาะ มาราดค่ะ ราดลงไป บน แผ่นเผือกที่เราทอดเตรียมไว้แล้วเนาะ ใส่เยอะใส่ น้อยแล้วแต่เรานะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมเรา หวานอยู่แล้ว ถ้าใส่เยอะก็จะหวานมากเนาะ ของย่าจะทำให้เด็กกินชอบหวานหน่อยก็จะใส่เยอะหน่อย 4 ทัพพีถือว่าหวานนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมเราหวาน คนนะคะ คนเบาๆนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้ทั่ว ถ้าเราคนแรงแผ่นเราก็จะหักได้นะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งน้ำมันอีกทีค่ะ ตั้งน้ำมันเปิดไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็เทเผือกที่ฉาบ ด้วยน้ำเชื่อมแล้วเนาะ คลุกกับน้ำเชื่อมลงไปทอดได้เลย หมั่นคนเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเชื่อมเราเนาะมันมีความหวานอาจจะไหม้ได้ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ หมั่นคนนะคะ ถ้าไม่คนแล้วมันไหม้ได้นะคะ คนไปคนไปค่ะ ใช้ตะหลิวก็ได้นะคะในการคนเนาะ แต่ว่าย่าสะดวกใช้อันนี้เพราะว่า เวลาทอดเสร็จแล้วเราก็สามารถตักขึ้นเลยได้ค่ะ ไม่ต้องเปลือง อุปกรณ์เยอะเนาะ เนี่ยค่ะ พอเขาเริ่ม ไม่มีฟองอากาศแล้วเนาะ หรือว่าฟองอากาศน้อยน้อยแล้วเนาะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ทอดนานกว่านี้ก็จะไหม้เนาะ การที่เราใส่แบะแซข้อดีก็คือเนาะ สูตรของย่า แผ่นฉาบ ของเผือกของเราจะมีความเงา แวววาวสวยแล้วก็กรอบค่ะ กรอบแล้วก็อร่อยด้วย หอมด้วยนะคะ หอมใบเตย แบะแซก็จะไปเคลือบแผ่นเผือกของเรา ทำให้แผ่นเผือกของเรามีสีสวยน่ากินนั่นเองเนาะ สีขาว เหมือนแก้วเลยค่ะ เป็นเงากระจก เป็นเงาเงาเนาะ เหมือนเคลือบแว็กเลยค่ะ สูตรนี้ใครอยากลองทำก็นำไปใช้ได้นะคะ จากนั้นทอดเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเซตตัวเนาะ แล้วก็เก็บใส่ถุงพลาสติกมัดปากอย่างดีเลยนะคะ อย่าให้โดนลมนะคะ ถ้าโดนลมแล้วก็ มันจะมีความเหนียว มันจะไม่กรอบเนาะ หลังจากที่เราทอดแบบนี้นะคะ เราใส่ถุงไว้เลย เวลาแพ็คก็หาภาชนะมารองนะคะ เผื่อว่าแผ่น ขนมเราอะร่วงลงไปเราก็สามารถเก็บขึ้นมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ แพ็คเสร็จแล้วเราก็รีบซีลติดสติกเกอร์สวยงามเลยค่ะ ทำทีละ 2-3 ถุงแล้วก็นำไปซีลนะคะ ปิดปากให้สนิทนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าทำทีละเยอะแล้วค่อยไปปิดทีเดียวเดี๋ยวลมเข้าอากาศเข้านะคะ จะลดความกรอบความอร่อยลงได้นะคะ ติดสติกเกอร์ติดยี่ห้อ พร้อมส่งเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีและขอบคุณค่ะ